สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานชลบุรีได้รับแจ้งเหตุก็หอบหิ้วอุปกรณ์วิ่งกันไปดูไปถึงผู้ประสบเหตุชื่อนายสุบินอายุสามสิบแปดปีคือเขาช่วยกันขึ้นจากทะเลมานอนรออยู่บนทุ่นแล้ว
โอ้
เออ ห่างจากชายหาดบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบประมาณสักร้อยเมตรยังรู้สติพูดตอบโต้ได้บ้างยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเป็นคุ้งเป็นแควเลยสรุปคำพูดมากมายคำสุดท้ายก็คือพอพุ่งเหลาลงไปแล้วผมก็จำอะไรไม่ได้เลยเมาเห็นเพื่อนเล่นน้ำอยากจะเล่นด้วยกระโดดพุ่งเหลาตามลงไปอ้าวน้ำทะเลลดลงเฉยหัวปักกระแทกพื้นทรายอย่างแรงหลังจากนั้นภาพตัดจำอะไรไม่ได้มารู้ตัวอีกทีอ้าวมานอนอะไรอยู่บนทุ่นตรงนี้
อู้ดีคอไม่หักนะเออ
อาสภาพแบบนี้เขาก็ถามว่าพี่จะไปโรงพยาบาลไหมเขาก็เลยบอกเขาขอโทษด้วยแต่ผมคิดว่าผมไม่เป็นอะไรเพราะว่าผมคิดว่าผมไหว
เออเออเออ แต่จริงๆพี่ก็ควรจะเอ็กซเรย์ซะหน่อยไหม
เขาไม่ไปอ่ะไม่ไปสักพักหนึ่งทางเพื่อนแจ้งข่าวมาบอกสุดท้ายอ่ะอาการไม่ดีเขาก็เลยเอาตัวส่งโรงพยาบาลกันแล้วตอนนี้ก็ให้คุณหมอดูแล้ว
หรอ